อ่ะ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับช่องบ่าว Jek พากิน Channel เนาะ แต่ว่ามื้อนี้พวกเฮาจะมาเน้นการเก็บหมากถั่วเนาะ เพราะว่ามาบ้านอันนั้น บ้านตานเปี่ยว บ้านของพี่น้องเนาะ เพราะว่ามากับบ่าวเฮียง นี่
ไป สบายดีทุกคน เก็บหมากถั่ว
<laughs> ไปบ่ <laughs> นี่เนาะ เฮาจะได้ย่างลงไป เพราะว่าเฮือนของพี่น้องนี่จะอยู่ใกล้ๆ กับแคมเซเนาะ นี่หมู่บ้านเขาบ้านตานเปี่ยว ก็มาหลายเทื่อแล้วพี่น้อง แต่ว่าแต่ละเทื่อหั้นก็มาแบบว่าแนะนำแบบว่าเฮือนบุญหรือว่าอิหยังต่างๆ แต่ว่ามื้อนี้เฮามีโอกาสได้มา อิหยังนี่เขาเอิ้นหมากถั่วบ่ หมากถั่วเฮ็ดแนวบ่นี่ เออ หมากถั่วดำเนาะ แบบเฮา
เอาไว้เฮ็ดแนวแม่นบ่
เออ คือสิแม่น เอาไว้เฮ็ดแนวบ่ เพราะว่าเขาจะเอาไว้เฮ็ดแนวเนาะ เพราะว่าปลูกในปีหน้า เฮ็ดหยังล่ะผู้สาว
เก็บมะเขือ
<laughs> ผู้สาวกะลี
เก็บให้อ้ายบ่
เก็บให้ข่อยบ่ <laughs> หยอกเพิ่นเนาะ หยอกผู้สาวหลิ้น ว่า ส่ำว่าบ้านมาขี่ใส่หลายเทื่อแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนั้นมาส่วนหลายมาผู้เดียว แต่ว่ามื้อนี้พิเศษแหน่มากับบ่าวเฮียงนะ นี่ พู้นแหละ เฮาสิลงไปวังเก่าพู้นแหละ แคมเซ นี่เนาะ ทางลงไปเซ โอ้ บ้านเขาก็คักอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าทางคอนกรีตหยัง ตอนนั้นบ่าว Jek มา เส้นทางมันจะบ่แม่นแนวนี้เนาะ เป็นทางแดง แต่ว่าปัจจุบันนี่ โอ้ สวยงามหลายพี่น้อง ตลอดใต้ตลอดเหนือเลย โอ้ พัฒนาหลายพี่น้อง อ่ะ นี่พี่น้องเนาะ นี่คือในหมากถั่วที่เขาเอาไว้เฮ็ดแนวเนาะ นี่หมากถั่วดำเนาะ แก่นมันจะเป็นสีดำ นั่นแสดงว่า โอ้ เขาปลูกหลายเนาะ บ้านตานเปี่ยวนี่ เพราะว่าส่วนหลายเขาจะปลูกเป็นแบบว่าไว้กินเองแหน่ แล้วก็เป็นสินค้าเนาะ ขาย โอ้ มีรายได้เข้าครอบครัวปีหนึ่งหลายล้านเลยพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่การเกษตรของเขานี่จะอำนวยความสะดวกหลายเนาะ เนื่องจากว่าอยู่ใกล้แคมเซ เซโดนเนาะ ก็เลยมี มีท่าแฮงทางด้านนี้ ເພາະວ່າເຂົາຈະປູກທຸກປີເນາະ. ນີ້ ພວກເຈົ້າຂອງສວນພາລົງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຈັກໜ້ອຍໄປຮອດແຄມເຊຈັ່ງຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມາສະດຸດເຂົາ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ?
ລານໃສ່ປາ.
ເອີ ລານໃສ່ປາພີ່ນ້ອງ
ຫຼືວ່າຕຸ່ມໃສ່ປາ.
ເຫັນບໍ່ ຄັນຢູ່ໃກ້ແຄມເຊແລ້ວຈະມີເຄື່ອງຂອງຫາກິນເນາະ
ຄືມີມອງນຳ ມີບ່ອນອັນນັ້ນເກັບປານຳ.
ເອີ ແລ້ວກໍມີລານເນາະ ເອົາໄວ້ໃສ່ຍາມນ້ຳຂຸ່ນ. ນີ້ ນີ້ກໍສະແດງໃຫ້ເຫັນວ່າໝູ່ບ້ານນີ້ແບບ ເນື່ອງຈາກການກະເສດແລ້ວເຂົາຈະຫາປາເນາະ ເປັນອາຊີບ ໄວ້ຂາຍໄວ້ກິນໃນຄອບຄົວ. ເສັ້ນທາງລົງ ໂອ້ ເສັ້ນທາງລົງພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ເອົາ ບ່າວວຽງລົງມາ.
ບໍ່ແຕກຕ່າງຫຍັງກັບທາງລົງພູຂຶ້ນພູເລີຍເດ້.
ໂອ້
ເອົາ
ຫາກບໍ່ທັນພໍຕິ. ນີ້ບໍ່ທາງເຂົ້ານີ້? ໂອ້ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຍາມກາງຄືນນີ້ບໍ່ກ້າເຂົ້າເດ້ນີ້. ທີ່ສາເຫດທີ່ແບບທາງເຂົ້າເຮົາເຮັດແບບນີ້ເນາະ ສາເຫດຍ້ອນວ່າ ເຂົ້າມາ ບ່າວວຽງ ສາເຫດທີ່ເຮັດແບບນີ້ເນາະ ເພື່ອເຫຼື້ອມຕາສັດເນາະ ຄືປະເພດງົວຄວາຍບໍ່ ໂອ້ຍ ຕາຍເລີຍ ເພາະວ່າມັນຄ້າຍກັບອັນນັ້ນ ກັບປາກັບຫຍັງ ມັນກໍບໍ່ເຂົ້າມາເນາະ ຖືວ່າ ໂອ້ ໄດ້ດີ ເຮັດໃຫ້ຄວາຍງົວບໍ່ເຂົ້າມາ. ໂອ້ ສ່ວນການກະເສດນີ້ຈະປູກແບບວ່າປະສົມປະສານເນາະ ມີໝາກຖົ່ວແດ່ເນາະ ໝາກຖົ່ວນີ້ເຂົາຈະເອີ້ນວ່າໝາກຖົ່ວພຸ່ມແມ່ນບໍ່? ນີ້ໝາກສັ້ນໆເນາະ ນີ້ສາມາດເອົາໄປເຮັດແນວໄດ້ເດ້ນີ້.
ໝາກຖົ່ວພຸ່ມ.
ເອີ
ປູກໂດຍທີ່ບໍ່ຕ້ອງຫົດນ້ຳ ແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງໃສ່ຄ້າງ.
ເອີ ເພາະວ່າມັນຈະເປັນແບບນີ້ເລີຍນີ້.
ແມ່ນໆ.
ນີ້ ບັດນັ້ນເຮົາກໍຂັດເອົາແນວເອົາຫຍັງໄວ້ ມີແຕ່ອາໄສແບບປູກປາແລ້ວອາໄສນ້ຳໝອກນະພີ່ນ້ອງ ອາໄສນ້ຳໝອກເລີຍ. ນີ້ ໝາກຫຍັງນີ້ເຂົາເອີ້ນ ສາລີບໍ່? ໝາກກະໂພດບໍ່? ວ່າ <laughs> บ่แม่นสวนเฮาพี่น้อง โอ้ สวนเขา สวนเขาโตนี้ <laughs> ตาย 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 คิดว่าสวนพวกเจ้าเด้
ของเฮามันเบิด
พี่น้อง เพราะว่าเฮาเก็บหลายสุดแล้วแม่นบ่นี่ เก็บขายหลายสุด
ขายหลายสุด
เออ เก็บเทื่อนึงนี่ประมาณ 2 สอบพู้นแม่นบ่ โอ้
มันเบิดแล้ว
เก็บหลายแล้วพี่น้อง เพราะว่าแต่ละปีแนวนี้แหละพี่น้อง คันว่ามากับบ่าวเฮียงก็มาพ้อสภาพแบบว่ามันมืดแล้วเนาะ
มาตอนเบิด
มาตอนมืดเนาะพี่น้อง นี่ อ๋อ คนบ่หมาน มายามใดก็มืดยามนั้น โอ้ โอ้ พี่น้อง สวนนี่จะมีแต่อยู่หัวบ้านพู้นจนฮอดท้ายบ้านเนาะ เขาจะนิยมกันเฮ็ดแถว ฟากบ่อนนั้นจะเป็นบ้านหยังอะ
นาคำ
โอ้ บ้านนาคำ
เขาว่าคันมาเก็บบักถั่วนี่ ถ้าว่าเฮากินคาค้างหรือว่าคาเครือมันเลยนี่ ถั่วมันสิบ่งาม แล้วก็สิเป็นเพลี้ย เกิดเพลี้ย
แม่นบ่ ตามความเชื่อเนาะ
<laughs> ได้ยินเพิ่นเว้ามานะ
แล้วอาจจะมี
แต่ว่าบ่ทันแล้วตอนนี้
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เฮากินแล้ว กินหลายแล้ว เหลียวขึ้นไปเทิงหั้นจะเห็น เขาจะเอิ้นว่าแก่งคันตาย เป็นแหล่งท่องเที่ยวของบ้านตานเปี่ยวเนาะ แต่ว่าบ้านตานเปี่ยวนี่เขาเอิ้นอีกบ้านหนึ่งว่าแนวใดวะ คันตายบ่
บ้าน
นี่บ่ นี่บ่ แก่งคันตายบ่นี่ เขาเอิ้นเนี่ย อะไรหยัง เห็นเขาลงเฟซหยังอะ เออ เขาจะเอิ้นว่าแก่งคันตาย หั้นเด้ แก่งคันตายเนาะ จะอยู่เทิงพู้น
แก่ง ชื่อแก่งกระต่าย
อ้าว
เออ แต่ว่าชื่อเดิมของมันจะเป็นแก่งกระต่าย แต่ว่าชื่อใหม่เดี๋ยวนี้จะเป็นคันตายเนาะ แต่ว่าฝั่งนั้นบ้านนาคำนี่จะบ่นิยมปลูกหมากถั่วหรือว่าหมากโพดเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าสาเหตุมันเป็นย้อนหยัง
เขาบ่ได้ปลูก เขาค้า
ครับ ปลูกมันเนาะ โอ้
เอาหมากถั่วดำเอาไปต้มกิน
แสดงว่าเขา คือบ้านนาคำนี่เขาจะเฮ็ดมันหลายกว่าแม่นบ่
ต้มในอันนั้น
ในมันเอาไปห่อข้าวต้มเด้
หั้นเหตุผลเนาะพี่น้อง ที่เขาจะบ่ปลูกหลาย เพราะว่าเขาไปเฮ็ด
เก็บเอา
ธุรกิจแนวอื่นเนาะ
มันอ่อน
หรือว่าการเกษตรแนวอื่น คือปลูกมันต้นหั้น แต่ว่าบ้านตานเปี่ยวนี่ ส่วนหลายเขาจะเฮ็ดนาแซงกับเฮ็ดนี่แหละ ปลูกหมากถั่วหมากข้าวโพดตามแคมเซ นี่พี่น้อง หลังจากเก็บมาเหิงอีหลี ได้ส่ำนี้เนาะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว แต่นี่มันก็ยังสิมืดสวนแหละพี่น้อง ນີ້
ເອົາໃຫ້ເບິດແຕ່ວ່າ
ບໍ່ຢ່າງກໍເກັບແຕ່ດົນກໍຍັງ
ມາຕອນສວນ
ໄດ້ສ່ຳນີ້.
ມາຕອນສວນຮ້າງກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ຜູ້ເກັບກໍເລືອກກໍເຫິງເຕີບ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ສ່ຳນີ້.
ມາຕອນ
ເຈົ້າໜ່ວຍໃດກໍຍັງນ້ອຍຢູ່ນະ.
ມັນກໍເບິດແຫຼະເນາະ.
ຍັງກະຢາຄືເກົ່ານະ. ໃຜຊິໄປເກັບໝົດແມ່ນບໍ່? ມັນຕ້ອງປະໄວ້ ປະໄວ້ຂາຍແດ່.
ຂາຍຫຍັງເຂົາ
ເຂົາມາເອົາຫັ້ນມາໄດ້ຂາວ.
ເອີ ບາງປີແລ້ວເອົາມາເກັບກັບໝໍນັ້ນ.
ອອກມາຕອນມັນເປັນຫຼາຍ
ໆ. ປີແລ້ວມາຫັ້ນ
ເຈົ້າມາຕອນນັ້ນ
ຈະເປັນຜົວຂອງນີ້ແຫຼະເນາະ.
ທີ່ນັ້ນໄດ້ເບິດ ໄດ້ໃສ່ໝາກຖົ່ວ ເຮົາກໍເປັນເບື້ອງເທິງຫັ້ນ.
ແຕ່ວ່າປີນີ້
ເກັບນູນເທິງ
ຈະເປັນເພິ່ນເອງພາມາເກັບ.
ນ້ອຍໆຍັງມີຫຼາຍ.
ເຈົ້າຂອງສວນເພິ່ນເນາະ. ນີ້ຄືຫຍັງ ໝາກຖົ່ວດຳເນາະ ໝາກຖົ່ວດຳ ຫຼືວ່າໝາກຖົ່ວໂຕເຂົາເອົາໄປໃສ່ໃນຫຍັງ ໃນເຂົ້າຕົ້ມແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ ໃນເຂົ້າຕົ້ມຫຍັງນີ້ ສ່ວນຫຼາຍຄືປູກນັ້ນນີ້ຫັ້ນ ຕາມສອບຖາມເຈົ້າຂອງສວນຂອງຢາເພິ່ນວ່າ ປູກເອົາແຕ່ໃນຊື່ໆ ໃນນີ້ໂລໜຶ່ງ 30 ແມ່ນບໍ່?
40 ພັນ.
ໂອ້ 40 ພັນ ເບິ່ງຕິ.
ອໍ ປົກກະຕິນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ໄດ້ປູກກິນ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າໜຶ່ງມາເຮົາເບິ່ງໝາກມັນນີ້ຈະບໍ່ຄ່ອຍງາມປານໃດເນາະ.
ບໍ່ງາມແລ້ວ
ແມ່ນບໍ່ລະ? ຖ້າວ່າຂາຍ
ກິນຄືຊິບໍ່ແຊບ.
ເອີ ຖ້າວ່າຂາຍນີ້ ຈະຂາຍບໍ່ຂາດບໍ່ ໄປຊັ້ນເນາະ ປະມານນີ້.
ກໍເລີຍເນັ້ນທີ່ໃນຫຼາຍກວ່າ ເພາະວ່າໃນຂອງມັນ
ຄັນຢາກຕຳແຊບຄືກັນ ມັນອ່ອນ.
ໂອ້ ກິນຫຍັງກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ເອີ.
ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍເຂົາຈະນິຍົມກັນ ເອີ ເອົາໃນມັນໄປຂາຍນີ້ ເບິ່ງ
ໃນມັນມີລາຄາ
ນີ້
ແພງ.
ເບິ່ງຕິ.
ໂອ້ ເບິ່ງ ຂ້ອຍວ່າເຂົາຈະປູກຫຍັງມາຫຼອດຂອດແກດ.
ສະເພາະເຮົາເຫັນນ້ອງຢາເນາະ. ໂອ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ເອົາໄປຂາຍ ຂາຍ ເຂົາຈະເອົາໄປເຮັດເຄື່ອງປຸງຫຍັງຕ່າງໆ ເຮັດເຂົ້າຕົ້ມ ເຮັດຂະໜົມ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ເນາະ ຫຼາຍຢ່າງນີ້. ບ່າວວຽງກໍເກັບລັກເອົາໄປນຳ ຄືຊິໄປເຮັດ
ເຮົາກໍຊິເອົາໄປຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມຄືກັນ.
ຢາກເອົາໄປເຮັດຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ ຫຼືວ່າໄປເຮັດແນວແຫຼະ ເອົາເລືອກຕົວມັນດີກວ່ານີ້ຕິ ເຫັນວ່າເຮັດແນວ
ຮະ
ຕົວມັນຫ່ຽວໆຕິ. ນີ້ ຕົ້ນມັນຈະເປັນແບບນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ແບບຊີ້ຂຶ້ນມາເລີຍໄດ໋ ແບບບໍ່ມີເຄືອເລີຍນະ ຖືວ່າຈົບຂຶ້ນມາສ່ຳນີ້ພໍເລີຍ.
ເມື່ອນີ້ບໍ່ຕ້ອງກິນເຂົ້າແລງເມື່ອນີ້.
ເອີ ອີ່ມແລ້ວເດ້
ອີ່ມແລ້ວ.
<laughs> ກິນໝາກຖົ່ວນີ້ກໍອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເອົາ ເພື່ອເລາະ <laughs> ຖົ່ວສວນນີ້ ຖືວ່າອີ່ມ.
ເອີ
ຈັກລະ
ບໍ່ເດີ ກໍຈະປູກຫຍັງກະດັກກະເດາະເນາະ.
ອະໄລຫຍັງວ່າເຮົາລົງມາເຮົາເຫັນ
ເບິ່ງມັນໝາກມັນຄືບໍ່ງາມ ແຕ່ວ່າໃນມັນພຸ້ນ
ສຸດຍອດເນາະ.
ກໍຈະເອົາໃນມັນ.
ເອົ້າ ມັນໃຫຍ່ນີ້ເດ້ ໃນມັນໃຫຍ່ ເພາະວ່າໃນຖົ່ວນີ້ເນາະ ຄືຖົ່ວດຳນີ້ ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະມີຄາໂບໄຮເດຣດ ເຊິ່ງໃຫ້ພະລັງງານໂດຍຕົງເນາະ.
ມີພະລັງງານຫຼາຍ.
ມີທາດແປ້ງຫຼາຍນັ້ນ ສາມາດກິນແທນເຂົ້າໄດ້ ໃນຖົ່ວ.
ເຮົາອັນນັ້ນ ເຮົາສັງເກດເຫັນ ຫຼືວ່າເຮົາເຄີຍເບິ່ງຈາກໜັງຂອງຕ່າງປະເທດເນາະ.
ເຂົາຈະກິນ
ແມ່ນ
ຖົ່ວ.
ເຂົາເຈົ້າຈະມັກກິນໃນຖົ່ວ ເວລາອັນນັ້ນ ຜູ້ທີ່ມີບ້ານ ຫຼືວ່າມີອັນນັ້ນ ເຮືອນຢູ່ຫ່າງໄກຈາກອັນນັ້ນ ຈາກຕົວເມືອງ.
ເຂົາຈະປູກຖົ່ວເນາະ.
ປູກຖົ່ວແລ້ວກໍກິນໃນຖົ່ວ ແລ້ວກໍຢູ່ແຖວເຂດອັນນັ້ນທີ່ມີອັນນັ້ນ ຫິມະຕົກຫຍັງເນາະ.
ສະແດງວ່າມັນທົດແທນພະລັງງານໄດ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າມັນເປັນທາດແປ້ງເດ້.
ເຮົາກິນເຮົາກໍຍັງຮູ້ສຶກໄດ້ນະ.
ແມ່ນໆ. ໂດຍສະເພາະສີດຳນີ້ເນາະ ໂຕນີ້ ໃນຖົ່ວ ຖົ່ວດຳນີ້ຈະມີພະລັງງານຫຼາຍ ພຽງແຕ່ວ່າໂລໜຶ່ງ 40,000 ເນາະ. ເຂົາເອົາໄປປຸງແຕ່ງອາຫານ ໄປເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ເປັນສິນຄ້າກໍໄດ້.
ໝາກສາລີ.
ໝາກສາລີ ຫຼາຍເຕີບເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຖ້າຖືຂຶ້ນນີ້ກໍໜັກເຕີບເລີຍ. ໂອ້
ອັນນີ້ຄືກັນກັບ <laughs> ເຈົ້າຂອງຊ່ອງເດີ. ນີ້ <laughs> ນີ້
ຈັກຫຼາຍເນາະ. <laughs> ບັນຍາກາດຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ອາກາດມັນຊິເຢັນແດ່ ເລີ່ມເຢັນໆແລ້ວ ແສງແດດກໍໃກ້ຈະໝົດແລ້ວ. ຖ້າແສງແດດໝົດປັບນີ້ ຄວາມໜາວຈະມາເຢືອນເລີຍ. ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍເຫັນເຂົາລົງມາຫາກິນຫາຢາກເນາະ ມັນໜາວ. ໄປ ບໍ່ຮຽງບາດນີ້ ພໍແລ້ວ ເກັບຫຼາຍເພິ່ນຊິຫາຍ.
ພໍແລ້ວບໍ່ນີ້ຮະ? ບໍ່
ບໍ່ຄວນພໍບໍ່?
ຮະ?
ບໍ່ຄວນພໍບໍ່ຕົວນີ້?
ບໍ່ແມ່ນ ຈະເວົ້າຊ້າເກີນໄປ ມັນເຕັມເລີຍ.
ເອົາ ໄປ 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 ພໍແລ້ວ.
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ຢ່າເອົາຫຼາຍບໍ່. ບັດຍໍຂຶ້ນ ໂອ້
ເບິ່ງຕິພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດໜ້ອຍເດ້ ເພິ່ນມາຕອນມັນຫຼາຍນີ້ ປະມານສອງສອບ ຄືວ່າເຈັງເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເຂົາເຈົ້າເກັບນີ້ເທື່ອໜຶ່ງກໍຊິປະມານສອບໜຶ່ງສອງສອບນີ້ແຫຼະ ປະມານ.
ແມ່ນແຫຼະ
ເອົາໄປຂາຍບາດ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກວ້າງປານໃດນະພີ່ນ້ອງ ພື້ນທີ່ ແຕ່ວ່າມັນດົກ. ສັງເກດບໍ່ ໂຕບ່າວຮຽງເກັບໂພນຍັງນ້ອຍໆກໍມີ.
ອັນເດ້ໃນພູມແກງເກັບເອົາເບິດ.
ໂອ້ ເບິ່ງດິ ບໍ່ໃຫ້ມັນຫຼາຍຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ພວງໜຶ່ງສາມສີ່ໝາກ.
ອັນເດ້ ຫັ້ນໝາກຕົວນີ້ ຫັ້ນໝາກຖົ່ວຫັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ ອີ່ມແລ້ວພວກເຮົາກໍດີ ໄປ ມື້ນີ້ບໍ່ຕ້ອງກິນເຂົ້າກິນນ້ຳລະ ອີ່ມໝາກຖົ່ວນີ້ກໍພໍລະ ໄປ. ໂອ້
ອັນນີ້ລະທາງອອກ
ຍ່າງໄປພີ້ກໍໄດ້.
ຮະ?
ໄປ
ມັນຈະໄປຈັກທາງອອກແລ້ວເດ້ນີ້ ເມົາບັກຖົ່ວ.
ໂອ້ ອ້າວ ຢ່າຍ່າງເຊ ຢ່າຍ່າງເຊ. ໂອ້ ເນາະ ພໍແລ້ວ ເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາເກັບຫຼາຍໂພດ ມັນເຕັມ.
ກິນຫຼາຍໂພດ
ແລ້ວກໍກິນຫຼາຍໂພດ ບ່າວຮຽງຈົນເລີ່ມເມົາເນາະ. ເມົາບໍ່ແມ່ນເມົາເຫຼົ້າເມົາເບຍດອກ ເມົາໝາກຖົ່ວ. ກໍເບິ່ງຕິ ໄປ ເດ້ທາງອອກ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນມາຮອດເທິງແລ້ວເນາະ ບາດນີ້.
ໂອ້ ຖົ່ວເດີ ບັກຖົ່ວເດີ.
ບ່າວຮຽງເລີ່ມຈາວຂາຍແລ້ວ.
ເປັນພໍ່ຄ້າຂາຍບັກຖົ່ວແລ້ວໄດ໋ບັດນີ້.
ໂອ້ ໜັກເຕີບເນາະ.
ເຮົາຢູ່ບໍ່ວະ?
ຊິບໍ່ຊື້ບໍ່?
ບໍ່ສົ່ງ.
ຈາວໄປເລື້ອຍໆ.
ບໍ່ສົ່ງ.
ໂອ້ ຂຶ້ນມາເທິງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ມັນເປັນໄຜວະ?
ໂອ້ ໜັກບໍ່? ໜັກກໍອົດເອົາເດີ ຫຼືວ່າຊິໃຫ້ຊື້ຊອຍບໍ່? <laughs> ບໍ່ປາກ
ຊື້ບໍ່?
ບໍ່ປາກ.
ລອງມາຊື້ເອງເບິ່ງ.
ໃຫ້ບ່າວຮຽງເພິ່ນແບກຫາພາລະກິດເນາະ. ເຮົາມີແຕ່ຍ່າງຖ່າຍຄລິບນຳຫຼັງພໍ. ໜັກແລ້ວກໍບອກເດີ ປ່ຽນກັນ. <laughs> ໂອ້ ຖ້າຂາຍນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໃນລະດັບນີ້ ບ່າວ Jek ປະເມີນລາຄາເບິ່ງນີ້ຊິປະມານ 100,000.
ແສນປາຍພຸ້ນແຫຼະ.
100,000 ແສນປາຍອ່ອນໆເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເອີ ເບິ່ງເດ້ ຖ້າຂາຍໃນທ້ອງຕະຫຼາດເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດວ່າ
ເຈົ້າລວມແລ້ວບໍ່ ເຖິງຕົວເຈົ້າກິນ?
ຮະ?
ເຖິງຕົວເຈົ້າກິນລວມແລ້ວບໍ່?
ຮະ ຍັງທັນລວມອີກເດ້. ໂຕກິນນັ້ນກະຊິປະມານ <laughs> 50,000 ອ່ອນໆ ພີ່ນ້ອງ ລວມກິນ ພຽງແຕ່ວ່າທ້ອງແໜ້ນເລີຍເດ້. ເນາະ ອີຫຍັງກະຢ່າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຂອງພີ່ນ້ອງເອງເດ້ ເຮົາຊິກິນສ່ຳໃດກໍໄດ້ເນາະ ຂອງເພິ່ນກໍຊິເກັບໃຫ້ເຮົາຢູ່ແລ້ວ ເຮົາກິນໄດ້ຕາມສະບາຍເລີຍ ແລ້ວເຮົາກໍໄປຮອດສວນອີກ ເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງກັງວົນວ່າເພິ່ນຊິຮ້າຍຊິຫຍັງ.
ຢ້ານບໍ່ອີ່ມ.
<laughs> ເຈົ້າຂອງເພິ່ນຍັງທັນຂຶ້ນມາ ແຕ່ວ່າເຮົາຂຶ້ນມາກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າມັນຄ່ຳແລ້ວ ເຮົາຊິໄດ້ເດີນທາງເມືອບ້ານອີກ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດເຮືອນເຖິງຊະ ໂອ້
ໄປຈະໄດ້ບໍ່?
ປີ
ຮະ?
ນີ້ ດຶງນີ້
ຊິບໍ່?
ເອີ ໂອ້ ມ້າງເລີຍຊະ.
ອ້າວ
ເອີ ໂອ້
ຖືກແລ້ວ.
ຈັກລາຍເລີຍ ບ່າວຮຽງນີ້ ເຮັດແລ້ວ. ເອົາ ມາຮອດເຮືອນເຖິງຊານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ມາເບິ່ງ
ขนาดว่าหมักถั่วเลือเก็บเด้ เนาะ
เหลือเก็บบ่เนี่ย
แม่นแล้ว
ก็อาจจะแม่นเนาะเพราะว่าเพิ่นขาย 2-3 เทื่อแล้วที่จริงเพิ่นปลูกเป็นสินค้าเด้พี่น้อง แต่ว่าพวกเรานี่ในกรณีพิเศษเนาะ พวกเรา
แม่น
เป็นคนสนิทติดแทะก็แม่นแล้วก็เป็นพี่น้องปองข้างเป็นอ้ายน้องฮักแพงกัน ก็เลยมายามกันเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวเพิ่นก็จะให้ หลายเติบ คือบ่เพียง
และจำนวนหมักถั่วที่เพิ่นเก็บไปขายนี่ มันจะงามกว่านี้เด้เพิ่นจะคัดเกรดออกนี่ ให้ได้งามกว่านี้อีก
ไปละพี่น้อง
นี่ประมาณนี้
ระดับพุ่นละ
แม่นและนี่หมักถั่วคือเรือที่เพิ่นคัดออก ไปขายแล้ว แต่ถ้าว่าสิกินเองหรือว่าสิกินภายในครอบครัวนี่โอ้เนาะ บ่เบิด
กินบ่หมดแล้วพี่น้อง บ่หมดแน่นอน
แต่ว่าเพิ่นก็ขายอีกราคาต่างอีกได้นี่
อาจจะขายถูกกว่าหันเนาะ
แม่น แม่น
ขายถูกลงอีกเนาะ เพราะว่าเป็นหมักถั่ว
มาเพื่อนยังกินอยู่บ่เซา
นี่เป็นอีกด้านหนึ่งของบ้านตานเปี่ยวเนาะ นี่ งัวควายอิหยังต่างๆหรือว่า ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะคือนี่เพิ่นจะ เฮ็ดเป็นอาชีพหลักเนาะนาปีนาแซง นี่เด้คือคลอง น้ำฝายเนาะ น้ำตัวนี้ได้มาจากเซโดนบางยาเนาะเฮาลงไป นี่มันดูดขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดคลองมาแล้วก็แจกจ่ายน้ำไปทั่วบ้าน คืนนี้เพิ่นจะเริ่มกะเกียมเฮ็ดนาแซง บางครอบครัวเพิ่นจะหว่านเอาเนาะ แต่บางครอบครัวก็ จะหว่านกล้าแบบนี้แล้วก็จะดำเอาไถดำเอา ก็อิงตามความสะดวกของครอบครัวของไผของมันเนาะ นี่ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องโอ้สุดยอด ลมสิหนาวๆเบาเฮียงกระโดดน้ำอีกจักหน่อยนี่ หนาวบ่
น้ำนี่ น้ำที่เพิ่นอันน่ะดูดขึ้นมาใช้หรือว่า จากชลประทานนี่นอกจากเพิ่นสิเอามาเฮ็ดนาแล้วนี่ ยังเป็นน้ำใช้อีกเดะ
เพิ่นยัง น้ำใช้เนาะนี่
แม่น
คือเราเห็นนี่อยู่ลุ่มมันเนาะพี่น้อง
ยังเป็นน้ำใช้อีกเพราะว่า
ใส่ซักเครื่องซักของ
เราจะเห็นอันน่ะนี่ ชาวบ้านเพิ่นลงมาเล่นมาใช้
มา
เนาะ
อาบได้เนาะ
แต่ว่าบ่กินบ่ได้เนาะดื่มบ่ได้แม่นบ่
กินดื่มบ่ได้แต่ว่าสามารถอาบน้ำได้
หมากยาวแล้วก็หมากใหญ่พร้อม <laughs> ซัมพี่หมากอะ
<laughs> โอ้แนวพันธุ์บ่นี่
เห็นบ่
<laughs> โอ้
แนวพันธุ์
เฮาต้องเชื่อเด้อพี่น้องเพราะว่าแนวพันธุ์เพิ่นเคยปลูกเนาะแล้วก็เพิ่นก็การันตี
นี่หมากแหล่นี่มันใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่
นี่คือแนวพันธุ์เนาะ
ต้นเอาเว้าเล่นเด้อ
เพิ่นจะ
ไปเวียง
มา
ให้เฮา
นี่
ขอบใจนำเพิ่นหลายๆ
ฮะ
อันนี้แนวพันธุ์ทุกคนเลย
พันแดงเฮือนก็มี
ที่เพิ่นอันน่ะแบ่งให้เป็นพิเศษนะ ให้เอาไปปลูก
เพราะว่าพวกเฮา
ขอบใจ ข้อยก็สิไปซื้อคุย
คนพิเศษเด้
ข้อยว่าเจ้าซื้อคุยน่ะมา
แม่น
คนพิเศษต้อง ได้รับสิทธิพิเศษ
คิดว่าเพิ่นสิซื้อคุยขางเรื่องมาข่าวว่าเราบ่ทันได้ซื้อ
อย่าต้มกินได้แหละ <chuckles>
<laughs> จักหน่อยว่าเห็นแนวนี้ก็ไปต้มกิน แล้วก็ใส่อันนั้นหยัง ข้าวตอกข้าวต้มไป หมดจ้อยเด้อพี่น้อง คำว่าแนวพันธุ์ต้องให้สืบไปต่อไปเนาะ เอ้า นี่พี่น้องกำลัง
ได้คือกัน
จัดสรรอยู่ เพราะเฮาสิเดินทางกลับ กำลังใส่ถุงใส่หยังเตรียมเนาะ
ปลายทางนครเพ็ง
ปลายทางคือเมืองละครเพ็ง บ้านโพนสูง ระยะทาง
ตานเปี่ยว เมืองคงเซโดน
ระยะทางแต่ตานเปี่ยวไปหาละครเพ็งก็สิประมาณ 30 กิโลโดยประมาณเนาะ ในการแล่นรถก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มือไวใจสปอร์ตแล่นชั่วโมงหนึ่ง
นี่ของฝาก โอ้
ปาดโธ่ บาดนี้มาบ่ได้มาเปล่า ได้ของฝากอีก เอ้า ขอบมกขอบใจหลาย
ๆ แต่เดินทางกลับ
อยู่แดงมีฮี
ฮะ เนี่ย เตรียมเดินทางกลับ
ใช่เด้ขาว
บ่
โอ้ย
อ่ะ พี่น้อง เดินทางกลับแล้วบัดนี้ ไป บ่าวเยี่ยง ปลายทางคือเมืองละครเพ็ง นี่
ไปแน่
สาว สาวน้อยนะ นี่แหละบรรยากาศของการท่องเที่ยวเนาะ ยามแลง ลมเย็นเลยพี่น้อง เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ทั้งช่องพากินแชนแนลเนาะ ช่องของบ่าว Jek แล้วก็ทั้งช่องของบ่าวเยี่ยงคนหากินแน่ ช่วยสนับสนุนกันแน่พี่น้อง